สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมู ประจำเดือนเมษายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูครับ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ผมขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สาม นี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ไพ่สูงสุดของผู้หญิง ไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนาย ส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้า มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงนั้น บอกเลยเลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะไปสมพงกับคู่กับแฟน จะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี หากว่าคู่หรือแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่นะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะได้ปรับตำแหน่งใหม่ ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมากยิ่งขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านนะครับผม ตัวท่านเองนั้นก็จะได้เป็นคุณนายคนใหม่ในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา หรือว่าทำธุรกิจทำการค้าการขายส่วนตัวก็จะทำให้การค้าการขายนั้นประสบความสำเร็จหน้าที่การงานนะครับ การเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็อาจจะมีการปรับตำแหน่ง มีการปรับอัตราค่าจ้างที่สูงขึ้นในลักษณะแบบนี้ ก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านด้วยเช่นกันนะครับ แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน ก็จะสุขสบายดุจคุณนายนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้ชายอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าทำงานร่วมกับผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่นะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการช่วยเหลือ support ด้านการงานมีโอกาสที่จะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับบางท่านมีคู่มีแฟนนี่นะฮะในช่วงของเดือนเมษายนนี่นะครับ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับความรักความเอาใจใส่เป็นอย่างดี เรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่างๆนี่บางทีแฟนของท่านนั่นแหละเป็นคนช่วยเหลือ support อย่างนี้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นคุณผู้ชายนั้นดีมากๆเช่นกันนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับผมถ้าเป็นธุรกิจการงานสำหรับความหมายของไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ก็หมายความว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง แฟชั่นของผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านเสริมสวยร้านทำเล็บต่างๆ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางนะครับ พวกเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆ กระเป๋ารองเท้า อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง ธุรกิจการค้าการขายด้านนี้จะดีมากๆเลยสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลหรือว่าปีหมูในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ผลผลิตของท่านนั้นจะออกมาดีงอกงามนะครับ มีคุณภาพนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับ ผลผลิตของท่านนั้นออกมาถูกจังหวะนะครับ ความต้องการของตลาดมีสูงมากๆ แน่นอนจะขายได้ราคาดีนั่นเองนะครับผม และนอกจากนั้นคนที่เป็นแม่ค้าพ่อขายนะครับผม ที่ขายผักขายผลไม้ต่างๆนี่นะฮะจะดีมากๆด้วยเช่นกัน ขายเกี่ยวกับพวกดอกไม้นะครับผม หรือว่ารับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้ง กิจการด้านนี้ก็จะดีต่อผู้ที่เกิดปีกุลเป็นอย่างยิ่งด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นจะส่งผลดีมากๆเลยนะครับต่อผู้ที่เกิดปีกุลในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับพอถัดมานะฮะนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับดวงการงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์นะครับ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล เป็นเภสัชกร หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าจะดีมากๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน ดวงการงานของท่านนั้น จะดีมากๆในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขาย ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ทั้งหลายนั้นจะดีมากเลยนะครับ อย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจการขายที่เกี่ยวกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายนะครับ หรือว่าให้เช่าวัตถุมงคล มีแผงพระอะไรต่างๆ พวกนี้กิจการด้านนี้จะดีนะครับ จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะมากขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาต่างๆ ไพ่ใบนี้ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นบางท่านนี่นะฮะต้องการอยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นก็จะสามารถสอบเข้าได้ หรือบางท่านนี่นะครับผมที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เช่นปริญญาโทปริญญาเอกในลักษณะแบบนี้ หรือว่าอยู่ในช่วงของการที่จะขอทุนการศึกษา ก็จะได้รับการอนุมัติได้รับการคัดเลือกนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีกุลในช่วงของเดือนเมษายนนั้น มีโอกาสที่จะไปทำบุญนะครับผมตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดนะครับ มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมทำบุญใส่บาตรนะครับ ถวายสังฆทาน หรือว่าได้มีโอกาสไปฟังเทศน์ฟังธรรมแบบนี้นั่นเองนะครับ บางท่านนั้นก็อาจจะไปไหว้พระสามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดในลักษณะแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าในช่วงของเดือนเมษายนนั้น มีวันหยุดเยอะและก็มีวันหยุดยาวด้วยนะครับ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย หลายๆท่านก็มักที่จะนิยมที่จะไปทำบุญกันนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดปีกุลนั้นเมื่อตัวท่านเองมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับผมคนที่เป็นอริศัตรูคนที่ไม่หวังดีต่อตัวท่านในที่สุดแล้วเขาก็จะแพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดนั่นเองแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามอยู่ในศีลในธรรมมีโอกาสทำบุญมีโอกาสปฏิบัติธรรมนั้นยิ่งจะทำให้ตัวท่านเองนั้นปลอดภัยสูงมากๆนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่เดธนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปซึ่งถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าพลานุภาพของไพ่ใบนี้นั้นจะไปกดทับพลังอำนาจของไพ่เดธให้แสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีกุลครับแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับผู้ที่เกิดปีกุลแม้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองก็ไม่ควรประมาทนะครับการเดินทางการขับรถขับราอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่ารถราเยอะนั่นเองนะครับเมื่อรถเยอะความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยก็มีสูงส่วนไพ่เดทนั้นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางทีอากาศร้อนๆในช่วงนี้นี่นะครับไปเล่นสงกรานต์สาดน้ำกันเนี่ยฮะอากาศร้อนๆไปเล่นน้ำเย็นนี่นะครับบางทีร่างกายเราปรับไม่ทันอาจจะไม่สบายได้ยังไงก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายนี่จะดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกร้านทองนะฮะหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบทั้งหลายนั้นในช่วงเดือนเมษายนจะมีลูกค้าเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับจะทำให้ยอดขายของท่านดีมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะครับคนที่จะถูกหวยคนที่จะถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุลในช่วงเดือนเมษายนนั้นถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็อาจจะหมายถึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวดาที่จะให้โชคกับท่านนั่นเองนะครับมีโอกาสสูงมากเลยนะครับคนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ที่จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นกับตัวท่านนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบไพ่ใบนี้นั้นให้ระวังเรื่องของความใจร้อนวู่วามของตัวท่านจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับจะต้องมีสตินะฮะไม่ควรที่จะตัดสินอะไรต่างๆด้วยอารมณ์ต้องมีเหตุผลเป็นตัวนำเป็นตัวกำกับนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สามดาบไพ่ใบนี้ก็หมายถึงอารมณ์ร้อนวู่วามมีโอกาสที่จะประทะอารมณ์มีโอกาสที่จะมีปัญหาต่อกันได้นั่นเองนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆก็แล้วกันอากาศในช่วงเดือนเมษายนนั้นร้อนสุดๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเรายิ่งใจร้อนไปด้วยเนี่ยโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดโอกาสที่จะมีปัญหาต่อกันนั้นมีสูงมากๆเลยนะครับ ส่วนไพ่ Nine of Swords นี่นะครับด้านดีนั้นก็หมายความว่าผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการเป็นตำรวจทหารนี่นะครับผมในช่วงเดือนเมษาถ้าจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างๆนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้จะส่งผลดีต่อท่านมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็คือว่าให้ระวังอริศัตรูคนที่ไม่หวังดีต่อตัวท่านเองนะครับผมจะคอยกลั่นแกล้งท่านนั่นเองนะฮะต้องระมัดระวังจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับต้องคิดไว้เสมอว่ามีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยหมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจาการต่อรองเนี่ยจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์คนที่เป็นฝ่าย marketing นี่นะฮะโอกาสที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จปิดดีลต่างๆได้นะครับผมหรือว่าได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั้นมีสูงมากๆเลยนะครับผมไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนะครับผมนี่คือไพ่ห้าดาบไพ่ห้าดาบนั้นก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงจนเกินไปมีอัตราตัวตนที่สูงจนเกินไปการที่คนเรามีความเชื่อมั่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีทุกคนควรมีนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมากจนเกินไปมันก็จะดูแข็งจนเกินไปพูดง่ายๆก็คือว่าเอาแต่ใจตัวเองเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่โดยที่ตัวเรานั้นไม่ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยการทำงานร่วมกับคนอื่นนั้นถ้าเราเอาแต่ใจตัวเองโอกาสที่จะมีปัญหาต่อกันมีสูงมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือจะทำให้งานของท่านนั้นไม่ประสบความสำเร็จได้นั่นเองทางที่ดีก็ควรที่จะเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้คนอื่นเขามีส่วนร่วมบ้างนะครับมันจะทำให้งานของท่านนั้นสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นก็คล้ายๆกับไพ่สามดาบก็คล้ายๆกับไพ่ Nine of Swords เหมือนกันนะครับในมุมที่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองในลักษณะแบบนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ปรับปรุงตัวเองบางทีจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานถ้าหากว่าเป็นในลักษณะแบบนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เท่าที่ควรนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านจะมีปัญหาอย่างแน่นอนในอนาคตนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูในช่วงของเดือนเมษายนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าตัวท่านเองนั้นได้ไพ่แห่งโชคลาภก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับคนที่จะมีโชคมีลาภที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับก็ไม่แน่นะฮะผู้ที่เกิดปีกุนนั้นอาจจะมีโชคใหญ่ในช่วงของปีใหม่ไทยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามานะครับแต่ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นดูไพ่ใบนี้ครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สี่เหรียญให้ประหยัดมัธยัสถ์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินเข้ามาก็ต้องวางแผนทางการใช้จ่ายให้ดีนะครับผมวางแผนทางการเงินให้ดีไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะครับการเงินของท่านจะมีปัญหาได้นั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้หมายความว่าขอให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายถ้าได้เงินมาในช่วงของเดือนเมษายนนั้นอย่าเพิ่งนำไปลงทุนให้เก็บเป็นเงินสดไว้ก่อนนั่นเองนะครับให้ผ่านเดือนเมษาไปก่อนถ้าเอาไปลงทุนในช่วงนี้มีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้ามีเงินคนที่จะมาหยิบยืมเงินท่านแม้กระทั่งคนใกล้ตัวก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ายืมไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนหรือว่าได้คืนยากมากๆถ้าเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกันอาจจะมีการทะเลาะกันใหญ่เลยนะครับผมอาจจะต้องขาดจากความเป็นเพื่อนขาดจากการเป็นญาติกันก็ได้นั่นเองนะฮะ คราวนี้ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้ด้วยนี่คือไพ่หกเหรียญนั่นเองนะครับไพ่หกเหรียญนั่นก็หมายถึงการเก็บเงินไม่อยู่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเดือนเมษายนนั้นมีวันหยุดเยอะแล้วก็มีวันหยุดยาวด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านจะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะได้นำเงินไปทำบุญนำเงินไปบริจาคนะฮะช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่หกเหรียญนั่นเองครับ เราไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีกุลหรือว่าปีหมูในช่วงของเดือนเมษายนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากไพ่ใบนี้ก็แล้วกันนะฮะนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ใบนี้เป็นความรักในครอบครัวนั่นเองนะครับคู่รักชาวปีกุลนะครับที่แต่งงานกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วต้องการอยากจะได้ทายาทต้องการอยากจะได้ลูกไว้เชยชมสมใจท่านจะได้รับข่าวดีในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของท่านด้วยนะครับต่อไปนี้ครอบครัวของท่านนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเป็นครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับดีมากๆเลยนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ Knight of Cup ไพ่ Knight of Cup นี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นต้องยอมรับนะครับว่าผู้ที่เกิดปีกุลนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แต่งตัวดีแต่งตัวดียังไม่พอนะครับยังเป็นคนที่พูดจาดีคารมดีด้วยนะฮะคิดดูเอาเองกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่เจ้าชู้ขนาดไหนนั่นเองต้องยอมรับเลยนะครับทั้งหญิงและชายผู้ที่เกิดปีกุลนั้นจะมีคนมารักมาชอบค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นตัวท่านเองอาจจะไม่ได้คบคนเดียวตัวท่านเองนั้นอาจจะมีแฟนเยอะอย่างนี้ก็ได้หรืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยก็อาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งกับคนรักของท่านกำลังจะตัดสินใจที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการสร้างครอบครัวจะไม่ได้แต่งงานในช่วงเดือนเมษายนนี่แหละแต่ว่าอาจจะแต่งในช่วงของปีนี้กำลังหาฤกษ์หายามกำลังอาจจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่กำหนดสถานที่กำหนดวันเวลากันอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็คืออยู่ในช่วงของการเตรียมการที่จะสร้างครอบครัวนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่ห้าดาบเนี่ยไพ่ห้าดาบนั้นจะเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาอุปสรรคนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็คือญาติผู้ใหญ่ของท่านนั่นเองบางทีญาติผู้ใหญ่ของท่านนั้นไม่ชอบแฟนท่านนะครับอันนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นได้อย่างแน่นอนหรือบางทีญาติผู้ใหญ่ของแฟนท่านนั้นไม่ยอมรับในตัวท่านอันนี้ก็ยากเช่นกันนะครับผมที่ความรักของท่านนั้นจะไปต่อนั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดปีกุลตัวท่านเองกับคนรักของท่านรักกันจริงๆนะครับผมพร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันจริงๆนะฮะถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยก็มีความจำเป็นแหละนะครับผมที่จะต้องตัดสินใจอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นไพ่ความรักไม่ดีนะครับ ผู้ที่เกิดปีกุลหลายๆท่านอาจจะประสบความสำเร็จในความรักแต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆท่านเช่นกันที่ไม่ประสบความสำเร็จในความรัก ไพ่ใบนี้หมายถึงโดนเทโดนทิ้งนั่นเองนะครับผมก็คืออกหักเจ็บปวดกับความรักอยู่ดีๆแฟนก็บอกเลิกในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่สามดาบก็คืออกหักพลัดพรากนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองนั้นก็จะได้นำคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ